แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอการโอนเงินจากธกสกันอยู่ในในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ซึ่งล่าสุดแอดได้เข้าไปอัปเดตข่าวจากเพจอนุวัตจัดให้ โดยคุณอนุวัตได้แจ้งว่าในวันนี้จะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา เงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือไม่นั้นนะคะ ล่าสุดวันนี้ยังไม่มีการโอนเงินนะคะ เนื่องจากยังไม่มีการประชุมบอร์ดธกส ซึ่งจะต้องมีการประชุมบอร์ดธกสก่อนถึงจะเคาะวันจ่ายเงิน หรือวันโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ฉะนั้นช่วงที่รอประชุมบอร์ดธกสที่จะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งการโอนเงินน่าจะไม่เกินภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงที่รอเราก็เช็คสถานะการได้รับสิทธิ์หรือการเป็นเกษตรกรไปพลางๆก่อนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นมติครม.ที่ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนะคะ หลักใหญ่ใจความสำคัญอยู่ที่ว่าจ่ายเร็วสุดได้ภายใน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ช้าสุดไม่เกินภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ซึ่งหลายท่านอาจจะยังแบบยังงงอยู่หรือยังดูข่าวไม่จบอะไรประมาณนี้ว่าไหนบอกว่าจะจ่ายในวันนี้นะคะ คือความเป็นไปได้เร็วสุดก็คือวันนี้ ช้าสุดก็คือไม่เกินสิ้นเดือนนี้ ไปรับชมรับฟังคุณอนุวัตจัดให้อัปเดตข่าวนี้กันนะคะ
รอเงินข้าวอยู่ใช่ไหมครับ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ถามผมเยอะมาก จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า คืออย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนนะ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าน่าจะได้ ท่านใช้คำนี้น่าจะได้เนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ นี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหม แต่ทีนี้ผมไปตรวจสอบล่าสุด ทีนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่ามันต้องทำตามกระบวนการขั้นตอนนะครับ พอผ่านครม.แล้วมันไม่สามารถอนุมัติได้เลยถูกไหม มันจะต้องเข้าบอร์ดธกสก่อน มันจะต้องเข้าบอร์ดธกสก่อน ซึ่งวันที่ ยี่สิบ เนี่ยยังไม่ได้นะครับ วันที่ ยี่สิบ ยังไม่ได้ เพราะว่าบอร์ดธกสที่จะพิจารณาเรื่องนี้เนี่ย คือวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ก็คืออีก สาม วัน อีกสักไม่ใช่ว่า ยี่สิบสาม ได้แม่ใจเย็น ยายใจเย็นฟังให้จบก่อน ฟังให้จบก่อน ไม่ใช่ว่า ยี่สิบสาม ได้เลยนะครับ เพราะอะไร เพราะต้องรอก่อน บอร์ดประชุม ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบสาม จะเคาะว่าจะโอนให้วันไหนอะไรยังไง แต่โอนภายในพฤศจิกายนนี้แหละ เขาว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งการโอนเนี่ยคงจะเป็นการทยอยโอน ไม่สามารถโอนได้เลยในวันเดียว เนื่องจากว่าเงินมาเยอะนะ ห้าหมื่น กว่าล้านอ่ะ ห้าหมื่นหกพัน ล้าน แล้วก็คนเยอะมาก คนประมาณ สี่จุดหก ล้าน ที่จะได้รับเงินก้อนนี้ มิฉะนั้นแล้ว ใจเย็นๆ เดี๋ยว ยี่สิบสาม พฤศจิกายน มาอัปเดตให้ฟังใหม่นะ ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ ยี่สิบ นี้เงินยังไม่เข้าครับ